อืมปาตุกี้ยังอยู่
เมื่อวานเขาบอกว่าถึงหรือยังเขาบอกว่ายัง
ถ้าเลิกเลิกเลิก
โอ้ย
เตียงนอนของน้องอะเหรอ
มา
กัดคำใหญ่ๆลูก
ไม่เตียง
คำโตๆ
เอามาไว้ที่ร้าน
อุ้ยเบดาหิวด้วยเลย
ต้มไข่ให้พี่มิวพี่มิวก็กิน
ให้เบดากินหน่อยเร็วหิวแล้วหิวแล้วหิวไข่ต้มแล้ว
ไม่ไม่ไม่อ่ะไม่
เอ้ยกินหน่อยน้
ไม่ได
เตียงนอนน้อง
ะ กิน
ไม่
มาหรือยัง
หน่อยนะหิวแล้ว
ป้าไทยบ้าน เตียงนอนน้องมาหรือยังเตียงนอนน้องของน้องโอมนะ
หิวแล้วหิวแล้ว
ไม่ไล่หรอก
โอ
ยังยัง้
ย
ยังไม่มานะคะย่าบอกยังไม่มา
ยังไม่มาค่ะยังไม่มาค่ะเตียงยังไม่มา
อีหยังล่ะ
ไข่น้ำ
น้องโอมนอนน้องมนทายังไม่มาค่ะย่าบอกยังไม่มา
อ่ามีทั้งไข่ต้มมีทั้งไข่น้ำนะมีน้อย
อืมยังไม่มา
เอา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 
อ้ำ
ให้ป้าที่
อ่า
อ้ำอ้ำ
บ้านกินด้วยป้าที่บ้านก็หิวเลย
ให้ป้าไทยบ้านกินข้าวด้วย
ให้เด็กหญิงไทยบ้านกินด้วยเหรอ
แล้วทำไมไม่ให้แม่ดากินด้วยล่ะ
เดี๋ยว
นี่ไงกินด้วยไง
กินข้าว
ให้แม่ดากินน้ำแน่แม่ดาก็อยาก อยากกินไข่ต้ม คนที่ไม่อยากก็ฝนตกนะจำปานอนปุ้ยจำปา จำปา จำปา แน่แน่ ทำท่า จำปาเอ้ยหนาวไหมลูก ส่วนมีบุญนะ มีบุญเพิ่งกลับมา ขาบวมตอนนี้ต้องงดน้ำงดอาหาร นะอันนี้ต้องงดน้ำงดอาหารนะ ไปทำหมันนะ จะได้ไม่ไปเที่ยวข้างนอก ข้างนอกสว่างแล้วนะคะแต่ว่าฝนตก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ลุงช่างก็จะไปรับไปส่ง น้องๆไปโรงเรียนนะคะถ้าลุงช่างไม่ได้มีธุระไปไหนนะคะ แต่ถ้าลุงช่างมีธุระไปโน่นนี่นั่นนะคะลุงช่างก็จะให้ ฝากไว้บางทีก็ลุงพันธุ์ถ้าไม่มีใครอยู่ก็แอดมินเปรี้ยวนะคะ หรือไม่ก็เสือพาไปนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกลินลินอยู่นะคะนี่น้ำสายคายังหยุดติ้งติ้งติ้งอยู่เลยนะคะ ก็ ปุ๊กับเสือพาไปก็อยู่ร้านนะคะ เพราะว่าฝนตกเรายังไปทำภารกิจอะไรไม่ได้นะคะ ฝนตกเรายังไปทำภารกิจอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าทำก็ไม่เสร็จอยู่ดีเนาะอย่างถูศาลาหรือว่าทำความสะอาดศาลพระพรหมนะคะ มันก็ยังเปียกน้ำก็ยังไหลอยู่นะคะ ทางนี้ทีมแม่ครัวนะคะก็ขมักเขม้นนะคะในการทำ กับข้าวนะคะทำครัวปะ เราก็ไปหว่านดอกไม้กันนะคะนี่ดอกไม้ที่แม่ดาเตรียมแล้วนะคะ ไป
ไป เอฟ ซี ป้าที่บ้านทานข้าวก่อนค่ะวันนี้หิวข้าว
เราก็จะเดินออกไปทางหลังร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีกระท่อมนะคะ นี่ก็จะมีกระท่อมในตำนานนะคะ ป้า เราก็ไปอยู่ในกระท่อมในตำนานกันแล้วกัน โอ้โห กล้วยออก ออกเครือแล้วนะคะ หนึ่งหวีสองหวีนะคะ ได้สองหวีแล้วอ๋อ กล้วยนี้ กล้วยนี้จะออกเครือตลอดนะคะ เพราะว่า ถ้าเราตัดไปแล้วนะคะ มันก็จะมีที่ลูกๆของมันขึ้นมานะ มันก็จะ ออกนะคะ เราก็จะมาสวนนะคะ นี่สวนกล้วยนะคะ สวนดอกไม้นะคะ สวนกล้วยสวนดอกไม้ สวนมะนาวนะคะ สวนมะกรูดมะนาวนะคะ นี่ให้ เอฟ ซี อยู่ในกระท่อมในตำนานไปก่อนนะคะแม่ดาก็จะหว่านดอกไม้ที่เตรียมมานะคะ อ้าว กระท่อมของเราก็ฝนรั่วนะคะ เอฟ ซี จะอยู่ได้หรือเปล่าเนาะ อ่าอ่าอยู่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 เนาะ อยู่ในกระท่อมไปก่อนนะคะแม่ดาจะได้หว่านดอกไม้นะคะ นี่ไถแล้วนะคะ ไปค่ะฝนลงลินลินพอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะนี่ดอกไม้ที่แม่ดาเตรียมนะคะ พร้อมที่จะลงดินนะคะนี่ พร้อมที่จะลงดินแตกหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อแม่ดาลืมคลุกให้เข้ากันก่อนเนาะ ผสมสีก่อนนะคะ เอฟ ซี คลุกผสมสีก่อนเด้อ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คลุกผสมสีนะ อืม แถวนี้นะคะก็จะเป็นนี่ โอ้ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะออกเป็นจุ่มนะคะ เอฟ ซี เราต้อง ต้องบีบนะ เออมันบอกว่าเอาเกรดนี้แหละ โอ้ ตรงนี้ออกเป็นจุ่มเลย ลงดินไปเลยนะ เราก็ไม่ต้องถี่จนเกินไปเนาะ เราก็ไม่ต้องถี่จนเกินไปนะ เอฟ ซี เราก็ห่างๆหน่อย เราก็เก็บยากออก ไป หว่านทางด้านข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ หว่านเสร็จแล้วนะคะ อา
ยังยังแม่แม่ถินยังป่รับตัวไม่ถูก
โอ้โห
หนูมีเสื้อสีม่วง
หนูมีเสื้อสีม่วงฮะทำไมหนูไม่ใส่สีเหลืองล่ะคะ
อ๋อเสื้อสีม่วงนี่เหรอ สีม่วงนี่เหรอ
ฮะ
โรงเรียนเขาสีม่วง
อ๋อโรงเรียนหนูสีม่วงเหรอคะ
แม่ดานี่โผล่มาได้ทุก
เอ อกินลูกกินกินอะไรเอ้ยน่ารักจังเลย
แกแบบโผล่มาทุกสถานการณ์นะไปอยู่ไหนก็แล้วกันนะ
แม่เหมือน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 พ่อฟื้นบอกพี่กองกอยอ่ะมาได้
<laughs>
มาได้ทุกเวลา
ธรรมดาซะที่ไหน
เตียงนอน
เออชอบเข้าทาง
น้อง
เนาะลูก
ดีๆก็ไม่มาเนาะ
เออ
มีน้อย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะอุ้ยกินเยอะๆนะลูกนะ
อ่ะกินเยอะๆเอาใส่ข้าวด้วยนี่
เตียง เตียงนอนน้องมาอย่างเตียงนอนใครเนาะ
ใส่ข้าวด้วยนี่ เอาข้าวใส่ข้าวด้วย
เตียงนอนใครคะ
กินข้าวกินข้าวเยอะๆเลยเดี๋ยวลุงเสือไปส่ง